ง สวยอย่างไรเจอ ฮะสวยอย่าง สวยอย่างไรไหน
เขาเสียหลายปีนางหลวงเขา เขาป้อมใครกินน้ำป้อมใครกินเสียหลายปีนางหลวงเขาโอ้ปีนางหลวงเขาขึ้นมา
กายกาสู กายกาสู อันปีนางหลวงได้กายกาสูเปิ้นตายก้ามย่ำเข้าหูป้อมสู่อยู่ในกินวันก็ปีปอกว่า ปีปอเยา สูเปียเสียหลายอ่ะสูต่อต่ำเสียหลายเขาอย่างหมอกหมอต่อต่ำไห้
ป้อมให้กูสูป้องเขาเลย ว่าสูป้องเขาวันไหน แล้วว่าเขาให้ มันตายก็เสียดายปวงใจไว้เสือใครอยู่
อ๋อ อย่าไปให้อย่าไปให้ไปให้ไปให้ ห้องป้องสูไม่ให้ป้องสูแต่สูอย่าไปให้ห้องป้องว่าสูให้ในห้องป้อง ก็ปีนี้ก็ปีตายก็น้องมีอยู่หลังอ่ะปีนางลงตายก็น้องน้องเมียหน่อยหลังมีไม่เจอไม่เจอปีว่า เฮ้ย ลูกใจมานั่งตรงไหนกอมานั่งตรงไหนกอก็ไม่
แรงมาโอ้ แรงมาโอ้
ลูกค้างกัน ลุก ไอ้ตาลุกเรียนตารางไง ตาไอ้หน้าผากไอ้ก็ควายตารางให้ถือ ตุก ไอ้โหไอ้ตาลุกเอ็นกลางให้เลย วะมีผลมุกหนักเธอเนี่ยเหม็นวัวเหม็นควายด่อนใจเนี่ยเหม็นหนักเรียนตาราง <laughs> ไป
ฮะกะเรียนตารางฮะโอ้
เดี๋ยว
มีฮะตายเสียหลายเจ้า
ขึ้นกับจ้อไม่หรอกเสียดายก็ กับจ้อไม่หรอกเสียดายก็
อ๋อ
เรียนตารางอะไรกับจ้อไม่สู้ก็
กะเรียนตารางให้มาปนอ
กะ
สู้กะเที่ยวกะเหลือมาก้อยๆหลังในสูนั่น สู้เพียเหลือมาก้อยๆหล่ะ
อ๋อกะกะมันกระดิ่งกระเดียด
บัวสัวขึ้นออกมาบัวไล่ตัวก้อยล่ะ
เขาผักปืนไว้เลยไว้เนี่ยคือดักไข่กลาง
บัวไล่ออกมาอย่างล่ะ
ยอมนะมันมักเยอะมึงปืนให้ขึ้นออกมาเลี้ยงนั่น
อ๋อ
นี่ล่ะอันตายกับเชียงกันล่ะโอ้เชียงน้ำเพียวล่ะชูก็ชุดดีว่าปู่เกเขาก็มาเหอลงสมาธิเขาก็มาเหอมันหนาปันเฮาสปอริยาดีกักคนชูใครหู ว่ากะว่ากะเปลี่ยนชูว่า มือมาในเมื่อไรชิงกันเนอคือกระตัวมาก้อยหือว่ามือมาเมื่อไรเมื่ออันเมื่อไรมาในเมื่อไรมานมเขียนก็หือว่าเจ้าไหนชื่อนายว่ากะว่ากะเปลี่ยนว้าเฮาปู่สมาธิในวันในใจว่าเฮามีเจ้ามีผู้ชุมอยู่เฮือนลงชู ชูมาวนด้วยเนี่ยอันปีนางลงตายเตรียมพอพี่เจอกันหืออารอนปู่สมาธิว่าเฮาอันพี่เจอว่าพี่เจอชูใครหู แต่ว่าชูก็อันตายก็ตายพังไรแล้วนะอันเปิ้นว่าก็ว่าให้เอาเปลี่ยนเหี่ยวก็เปลี่ยนจงกันตั้งคนตายเหี่ยวนะเปิ้นว่ายันก็ ไปว่าซัง ลูกยิงฮาโลในก็เราในสูมือปู่นายอ่ะ นอนเออชูใครโอ้เอ้ในนอนนะป้าว่าข้าวในว่ากลางวันหัดเตียงมาไหนนอนไอ้ไหน ไว้ลูกอ่ะไปลูกนะ เขาได้ใจถึงอันเนี่ยลวนไปลูกไร พอช่วยจะถึงก็เมื่อคนมาหน่อยเมื่อคนมาแล้วลูกยิงเขาอ่ะ วัดลูกเมือง ลูกยิงเหรอ ลูกยิงเหรอแม่ ลูกยิงเหรอ ลูกเลยลูกแม่ ลูกยังแม่ อูมาเหรออูมาเหรอ โอ้มา มา ลูกห่างเครื่องอะไรเนี่ยลูกห่างเครื่องอะไร ตาหมูเหหนึ่งชิ้นมามาเหหนึ่งชื่อมามากันเห ฮัลโหลมืออูกะได้6 ปีก็รู้กำในหมู่ขึ้นมาเลย7 ปีไปเอาลูกกำในเราเอาลูกลอยลูกหญิงสาวเมียลูก ลูกใครนอนใครนอนลูกอะไร กะปันอูด้วยให้กันกะเปียอูแต่ถึงว่าเมีย ลูกมาห่างเครื่องห่างฝังซื้อเหรียญเงินเหรียญคำในเตี้ยว่ากำเนี่ย ควายกันสายคอยสั่งเศร้าได้ยัง ออกมาเหรอ เนี่ยแหละ โอ้แรงมากเลย โอ้แรงมากโอ้ แรงมาเลยตั้งใจถึงลูกยิงหลงมา ใจถึงลูกยิงแค่นี้แหละ ใจถึงลูกยิงไปอ่ะโอ้ป้าดังมีชูพอง <laughs> ต้องอ้วจะถึงลูก ต้อง จองอ้วจะถึงลูกหือวันไหนได้แม่ จางอ้วจะถึงลูกจะถึง จะถึง จะถึงตั้งลูกตั้งเมีย มาแล้วมาแล้วมา ล้อมใจลูกนั่งไปฟังว่าไงไม่รู้ไอ้ไหนเปิดข่าวยังมาแล้วมาแล้ว กันอะไรกันจ้าไหม ต้องดูเขาต้องอ้วใครหอบลูกคนนี้แหละต้องอ้วใครหอบลูกใครหอบหนาไอ้เลย อันตัว โจกูลูกยังว่ามาแล้วไอ้หนักจังมาเหรอไว้ลูกยิงตาวลงอูนะโอ้ยลูกก็ง่ายคำพูหอมหูเงา ไอ้ละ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 ไอ้ลูกยิงก็เป็นชาวมาก็ได้มีลูกคุยดงอ่าจ่าเจ๊จ่าเจ๊จ่าเจ๊ กี่โมงชาช้างปาตังเมสูฟังอาจังฟังแล้ว <laughs> จะว่าสติลีลาเดี๋ยวหัวใจกวนใจ หัวใจกวนใจเนาะ ข้ามาให้หลานดินคุณน่ะกินมังจูอำโยคนใจได้คิดที่เผอมันเย้ายา สองว่าอย่าไปหักเมียน้อยอย่าป้วนเสียงที่ไม่ดีมาลากูได้ที่ดองตะลายเอา สองว่ากำใน ปรมาปริสีตาธรรมจาจุงดูต่อกรมาใครจัดวางอย่าเป็นตัวเอว ว่าได้เกิดตาสีขาลงขานันเชียงสักทีมาถึงเย มาตาเมียนางกลางข่าวตานางยังหนุ่มต้อยน้อยลูกตอนสว่ากันในเหรียญว่างเยอะยาว ต้อยอาเชียงกำเดียวพลาก็ลาเป็นห้อยหนูคอย สว่ากำในไว้เสขันหนึ่งรู้ก่อนสวนภาธรรมาวงแจนเจ้าเทศนาต่อดีไว้ดีวางเงา นานคนเอานรกกันเลยฮักกันเลยสิก็อย่าปีเปียอย่าปีเปียตาเงือนาอย่าปีเปียตาเงือนาคนอยู่ตะลุมผ้า ได้วนสั่งต่อคืนขมันชายเนาะ อันละ สิก็เลยต้องเอาและกามาคำเงาเสียงคำแนงพาลาพอเปียหมอกกวนไหนเฮาแจ้ง ว่ากาใจลอยยิง เขาหูคิ้วตัวน่าเมื่อเขาเฮ็ดผัวเปิ้นห้อมเป็นกวนผ่านสร้างเดียก็คำบานาชายได้เขามาถึงชัดเทียวลูกตามีหลวงเขาตายบ่ำเสียหลายเงินเงินเปิ้นคำก็คำเปิ้นแน่วัววัวเปิ้นควายเอากายเปิ้นมากเอาบ้าเปิ้นขึ้นก็เฮินเปิ้นจึงว่าเขาจ้าหนาปวนเสียงที่หลายเผานี่ไอ้โจกะละมาเยาสองกำนาเขาเป็นประมาปริจิตายิกแจงยิกแจงหางสวนเหล่า ชอกวนเยา ตาเลวางอีเลกุตาชีปล่อยปางขัดหางนางยันวานเอเทปันคุณนางต้องใส่หูนอนถวามาเราแล ว่ากายยิงรอใจ ช่วงหลวงเมืองงานนายใน ใจยิงนำนาพลก่อนกันมาจ้องหลวงและเดียนโป่งช้างลางยางไตไทยย้อนเตมันนองมนเตมันนองนนนองปางเอาหัวนำนาละทามาแถวตันจ้องอาปองปองกอดนาเข้าเก่าควันแดนำนา ปริษัทตังอาเจียงปัตตาเจียงมาวาจารย์ พลาก็ข้ามาในสี่เจียงแปดปาสีนาแปดตากูนางกูขวน ในมาแผวตี้เจ้าเสียเจ้าฐานะธรรมทิยาฐานะเจ้าหลวงเมืองใน คำนายเลยเป็นป้อยธรรมาลิกเตนางว่ามันยาเตนางละไหลทะ ต้อยตราเจ้าหลีวาง คุณแด่นางก็ปอพร้อมกันยิน เลียนนักอ่อมคำ กำในวางไว้คานสะเทเจ้า คือฮอดแถวว่างเฮือนเย คืนฮักแข่งจัดนางมี กัดยื่นยินเอเพกะไก่กว้าง เผยก็ปะหวนแจงสางลาง ต้อยหนึ่งหลีวาง ตราทับปิญญูแก่นเจ้าติสนา ผู้ไหลทา เผยก็ปะหวนหล่อนตาง ปอหันแจงสางลาง เผยก็สุขะแขมขา สุขะมังคลา เอากูคุณนาง ไหลตี้ไหลตาง เฮ็ดลองสั่งก่อเขียนต่อ ปอเมียดหงหาง สองปองมืออยู่คือเต้าวาง คันเรตาหมุนอ้อยหมุนอ้อ